สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เอเดอร์สันผู้รักษาประตูของแมนซิตี้เชื่อว่าสโมสรวางแผนรับมือไว้แล้วหากเป๊ป กัวร์ดิโอลาอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ อนาคตของกุนซือชาวสเปนนี้ยังมีเครื่องหมายคำถามหลังสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามนายด่านชาวบราซิเลียนยังเบาใจเรื่องนี้ เพราะเชื่อว่าสโมสรหาทางออกไว้แล้วในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเอเดอร์สันได้กล่าวเอาไว้ว่าแมนซิตี้เป็นสโมสรที่มีโครงสร้างดีมาก มีการจัดการที่ดี มีผู้อำนวยการสโมสรที่ดี มี CEO ที่ดี ผมเชื่อว่าสโมสรมีเฮดโค้ชคนใหม่อยู่ในใจแล้ว หากเป๊ปตัดสินใจลาทีม พวกเขาจะพยายามเดินตามแนวทางเดิม แน่นอนว่าหากเป๊ปอำลาทีมจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ เรากำลังพูดถึงเฮดโค้ชที่ดีที่สุดในโลก แต่ผมมองว่าสโมสรเตรียมพร้อมสำหรับทุกการสิ้นสุดยุคเป๊ปไว้อย่างดีแล้ว เอเดอร์สันผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา รูเบน อโมริม กุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนประกาศชัดเจนเรื่องอนาคตการคุมทีมหลังมีข่าวว่าจะได้รับโอกาสทำงานกุมบังเหียนแมนซิตี้ในกรณีที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาตัดสินใจอำลาทีมเรือใบสีฟ้า รูเบน อโมริม เทรนเนอร์คนหนุ่มของสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดใจหลังมีข่าวลือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้เข้ามาทำงานกุมบังเหียนแมนซิตี้ถ้าหากเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนตัดสินใจอำลาตำแหน่งสัญญาปัจจุบันของกัวร์ดิโอลาจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาล 2024-2025 และเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะฝากอนาคตไว้ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อไป หรือเลือกที่จะโบกมือลาต้นสังกัดเพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ ในกรณีที่นายใหญ่ชาวคาตาลันเลือกที่จะอำลาทัพเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์หน้า สื่อหลายสำนักรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าอโมริมเป็นหนึ่งในโค้ชที่ได้รับการพิจารณาว่าเหมาะสมเป็นทายาทของกัวร์ดิโอลาหลังทำผลงานได้น่าประทับใจกับสปอร์ติ้งลิสบอนจากการเปิดเผยของเดลิเมลระบุว่าฮูโก เวียนาซึ่งนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผอ.กีฬาแมนซิตี้ที่จะเข้ามารับงานต่อจากซิกิเบเรกิสไตน์ในปีหน้า อยากได้รูเบน อโมริมเข้ามาร่วมงานกับเขาที่อังกฤษสำหรับเรื่องนี้นายใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนได้ตอบเอาไว้ชัดเจนว่าฮูโก เวียนากับผมเรามีเส้นทางที่แตกต่างกัน เขาได้รับการแต่งตั้งแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมจะไปทำงานต่อกับแมนซิตี้เรามีความสัมพันธ์แบบมืออาชีพที่ดีเยี่ยมกับสปอร์ติ้งไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีแน่นอนทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมจนกระทั่งจบฤดูกาลแน่นอนสัปดาห์ที่ผมพบกับแมนซิตี้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวียนาจะไม่ได้เข้าไปในห้องแต่งตัวผมไม่ให้เขาเข้าไปเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายเพราะฉะนั้นทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมจนกระทั่งจบซีซั่นรูเบน อโมริมกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้ให้ความสนใจชาบี อลอนโซหากสโมสรต้องแยกทางกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาหลังจบฤดูกาลนี้ มีรายงานจากดีแอตแลนติกระบุว่าอูโก เวียนาว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาของแมนซิตี้ชื่นชอบอลอนโซเป็นอย่างมากทำให้เขาใส่ชื่อเทรนเนอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นหนึ่งในตัวเลือกหากกัวร์ดิโอลาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ สถานการณ์ของกัวเดลล่ากับเรือใบสีฟ้ายังคงไม่มีความชัดเจน เพราะตอนนี้สัญญาของกุนซือใหญ่ชาวสเปนนี้กำลังจะหมดลงช่วงจบซีซั่นนี้ โดยที่ผ่านมามีรายงานเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือวัย 53 ปีแบบต่อเนื่อง โดยทางเดอะไทม์ระบุเอาไว้ว่าเป๊ปกัวเดลล่าเตรียมตัดสินใจอนาคตตนเองในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ แต่ดิแอตแลนติกเชื่อว่าเวียนาพร้อมหาทางออกให้กับว่าที่สโมสรใหม่ หากเกิดกรณีที่กัวเดลล่าตัดสินใจแยกทาง โดยตอนนี้มีชื่อของอลอนโซโผล่มาเป็นแคนดิเดตคนสำคัญ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อกีฬาเผยเป๊ปกูเดลล่ากุนซือทีมแมนซิตี้พร้อมต่อสัญญาใหม่แม้สโมสรจะถูกตัดสินว่าทำผิดกฎการใช้เงิน สื่ออย่างดิแอตแลนติกรายงานเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมว่าแมนซิตี้ได้รับข่าวดีเนื่องจากยอดกุนซือชาวสเปนิชซึ่งกำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ พร้อมต่อสัญญาคุมทีมอีก1ปีแม้ว่าสโมสรจะถูกตัดสินว่าทำผิดกฎการใช้เงิน 115 กระทงก็ตาม สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าคดีของทีมเรือใบสีฟ้าน่าจะมีการตัดสินออกมาในช่วงปลายปีนี้ แต่มันจะไม่จบสิ้นง่ายๆ เนื่องจากแชมป์ premierleague จะยื่นอุทธรณ์โทษหากพวกเขาถูกระบุว่ากระทำผิด ซึ่งทำให้กัวเดลล่าพร้อมคุมทีมต่อสำหรับความผิดโทษฐานละเมิดกฎ Financial Fair Play ที่แมนซิตี้ถูกตั้งข้อหา มีการคาดหมายบทลงโทษว่าสามารถเป็นไปได้หลากหลาย ตั้งแต่หนักไปหาเบา ทั้งการถูกหักแต้มไปจนถึงการถูกขับออกจาก premierleague โดยทางเดอะแอตแลนติกกล่าวเสริมว่าเหตุที่กัวเดลล่าพร้อมจรดปากกากับสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมเพิ่มอีกปี เป็นเพราะเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าไม่คิดผละไปจากทีมที่เขารักในช่วงเวลาที่เรือใบสีฟ้าประสบกับความยากลำบาก นอกจากนี้บอร์ดแมนซิตี้ยังกระตุ้นให้นักเตะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป โดยไม่จำเป็นต้องกังวลถึงสถานการณ์ใดๆทั้งนั้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ